สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ เมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ย ผมเคยได้รับบาดเจ็บข้อมือพลิกหรือว่าข้อมือหลวมนะครับผม ก็คือข้อมืออักเสบนี่แหละ มันมีชื่อเรียกเยอะมาก ก็ต้องบอกว่าตอนนั้นโค้ชให้ผมวิ่งถอยหลังนะครับผม แต่ผมก็แบบอวดดีไง วิ่งถอยหลังที่เร็วมากๆ แล้วก็ล้มนะครับ ตอนที่ผมล้มอ่ะ ผมก็เอามือยันขึ้นอย่างนี้ ก็รวมได้ผม อาการบาดเจ็บเนี่ยถึงขั้นต้องผ่าตัดเลยนะ แต่ว่าคุณหมอบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องผ่าตัด เพราะว่ามันวุ่นวายครับผมเขาพูดอย่างนี้เขาวุ่นวาย แล้วก็ถ้ากายภาพบำบัดมันสามารถช่วยฟื้นฟูได้แต่สำหรับผมนะ รู้สึกว่ามันก็ฟื้นฟูได้แบบ 90% ละ ถึงมันจะไม่ 100% ก็ตาม แต่มันก็ทำให้ผมกลับมาเล่นกีฬาได้เหมือนเดิมทำกิจวัตรประจำวันทุกอย่างได้เหมือนเดิม ดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดนะครับผม ก็เรียกว่าเป็นท่ากายภาพบำบัดง่ายๆ แค่ 5 ท่านะครับผม ท่ายืด 2 ท่า แล้วก็ท่าเพิ่มความแข็งแรง 3 ท่า ใครที่มีการบาดเจ็บปวดข้อมือเนี่ยก็ลองทำตามดูนะครับผม เริ่มเลยคำเตือนนะครับผม ท่าทุกท่าเนี่ยควรทำก็ต่อเมื่อเราอาการปวดมันเริ่มหายไปแล้วนะครับผม ตอนที่ทำไม่ควรมีอาการเจ็บเลยนะ ไม่ควรมีเลย แต่ถ้าหากทำแล้วมีหยุดทำเลยนะผม เราควรทำกายภาพบำบัดหรือทำท่าบริหารเนี่ยในตอนที่เราหายเจ็บหายปวดแบบ 90% หรือว่า 100% แล้วผม ถ้าทำแล้วมีการปวดหยุดทำก่อนนะผม ท่าแรกนะครับผม ท่ายืดกล้ามเนื้อนะครับผม ก็เราทำอย่างนี้นะครับ ให้เราดันเนี่ยดันเนื้อลงไป อย่างนี้ ตรงนี้ลมแรงเหลือเกิน ทำทั้งสองข้างนะครับผม 15 วินะครับ แขนตรงๆอย่างนี้ ดันลงไป 15 วิ ถ้าคุณทำแล้วตรงนี้มันจะรู้สึกสบายขึ้นมากเลยครับผม 15 วิ เมื่อเราทำเสร็จแล้วอ่ะ ก็ให้ทำอย่างนี้ ฝั่งนี้คว่ำนะครับ 15 วิเช่นกัน ทำทั้งสองข้างนะครับผม ทำแค่เซตเดียวก็ได้ 3 เซตก็ได้นะครับผม พอทำแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกสบายขึ้นครับ ทั้งแถบเลย ท่าที่2นะครับผม ก็ให้กำมือไว้อย่างนี้ แล้วก็หมุนตามทวนเข็มนาฬิกาครับผม 10 ครั้ง เนี่ยอย่างนี้เลย เมื่อ 10 ครั้งแล้วก็ให้หมุนกลับครับผม 10 ครั้งเช่นกันครับ ก็เป็นท่าแนวทำให้ข้อมือเราคล้ายๆกับวอร์มกล้ามเนื้อก่อนที่ทำท่าหนักๆครับผม ทำครบ 10 ครั้งก็กลับ ทำ3เซตหรือว่าเซตเดียวก็ได้ครับผม 10 ครั้งทำเสร็จแล้วก็กลับอย่างนี้ ครับผม ท่าที่3นะครับ เป็นท่าต้านกันนะครับผม อย่างนี้ เอามือซ้ายมือขวาเนี่ยเอามาต้านกัน เราจะจับคว่ำหรือจับอย่างนี้ก็ได้ได้หมด ให้มันต้านกันสู้กันไว้อย่างนี้นะครับผม เนี่ยให้มันสู้กันทำ10 ครั้งทำ10 วิ 10 เซตนะครับผม เมื่อทำเสร็จเซตหนึ่งแล้วอ่ะ พักสัก10 วิหรือ15 วิก็ได้ อย่างเงี้ยตัวอย่างนะครับผม เนี่ยนับไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็พัก15 วิครับผม เหมือนง่ายนะ แต่คุณลองทำดูครับผม มันเหนื่อยมาก ดังนั้นก็10 วิ 10 ครั้งก็ได้ครับผม ถ้าไม่ไหวก็ 10 วิ 5 ครั้งก็ได้ครับผมหรือ 5 เซต ท่าที่ 4 นะครับผมท่านี้ให้เราถือดัมเบลหรือว่าถือขวดน้ำก็ได้ครับผมดัมเบลนี่ไม่ต้องเยอะนะ1กิโลหรือว่า2กิโลก็ได้2กิโลมันเยอะไปแล้วเอาเป็นว่าถือขวดน้ำก็ได้ครับผมให้เราหาที่พิงนะครับ อย่างนี้นะครับผม หาที่พิงไว้อย่างนี้ แล้วแค่นี้ครับผมยกขึ้น อย่างนี้ครับ15 ครั้ง 4 เซตนะครับผมไม่ไหวก็15 ครั้ง 3 เซตหรือว่า 10 เซต 3 ครั้งก็ได้แล้วแต่เราเลยครับผม นี่คือท่าที่ 4 นะครับ15 ครั้ง 4 เซต ท่าที่ 5 นะครับผมเดี๋ยวก่อนพักครั้งละ 30 วิแล้วก็ทำต่อนะครับ ท่าสุดท้ายของท่าที่ 5 นะฮะเหมือนเมื่อกี้เลย แต่ว่าจากหงายเป็นคว่ำแทนนะครับผม อย่างนี้ครับ เซตเหมือนเดิมแล้วครับผม15 ครั้ง 4 เซตหรือถ้าไม่ไหวก็ลองลดจำนวนเซตตามที่เราไหวนะครับผม แค่นี้เอง15 ครั้ง ทำเสร็จแล้วก็พักนะครับผม โอเค ถ้าทั้งหมดที่ผมสอนไปเนี่ยสามารถถ้าหากไหวอะทำได้ทุกวันก็ทำนะครับผมคือนักกายภาพบำบัดจะบอกตลอดว่าทำทุกวันแต่ส่วนตัวนะถ้าไม่ไหวอ่ะก็วันเว้นวันก็ได้ครับผมเพราะบางทีอ่ะเราต้องให้กล้ามเนื้อเราอ่ะฟื้นฟูบ้างการให้เราไปยกทุกวันแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปอย่างนี้ไปต้านทุกวันอ่ะเราอาจจะต้องแบบให้กล้ามเนื้อมัน ฟื้นฟูด้วยตัวมันเองอ่ะ ถ้าทำไม่ไหวทำแล้วปวด แบบ ปวดแบบน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย คือก็ พักนะครับผมเราไม่ควรออกจนมันเจ็บนะฮะก็วันวันก็ได้ถ้าไม่ไหวก็2 วันครั้งก็ได้ถ้าใครปวดก็ลองใช้พวกครีมทาบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อก่อนนะครับผม คือเราเวลาทำอ่ะเราควรทำแล้วไม่ได้รู้สึกเจ็บมากนะผมเราทำแล้วควรรู้สึกสบายครับแต่ว่าไอ้ท่าที่เป็นยืดท่ายืดกล้ามเนื้อ ทำได้ทุกวันนะผมเพราะว่าท่านี้มันช่วยทำให้เราแบบกล้ามเนื้อมันคลายขึ้นดีขึ้นแต่ว่าท่าพวกต้านหรือว่าท่าพวกยกอะไรเงี้ยถ้าหาก ไม่ไหวอ่ะทำพออีกวันนึงแล้วมันไม่มีแรงเลยก็พักนะครับผมยังไม่จำเป็นต้องทำทุกวันแต่ถ้าแข็งแรงแล้วก็ทำทุกวันได้นะครับผมผมเชื่อว่าอาการดีขึ้นภายใน 2-3 อาทิตย์แน่นอนครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีนะครับผมแต่ว่าดูแล้วก็ต้องทำนะ ขอทุกคนโชคดีครับ